เราเข้ากันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราปิดเสียงเพลงก่อนนะทุกคน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ปิดไว้ให้หมด นี่ ตรงนี้ ถ้าเราเปิดมาที่ตั้งค่า แล้วมันจะมีคำว่าระดับแม็ก แล้วมันก็จะมีคำว่าแอนิเมชัน แล้วก็ปรับเป็นแบบใหม่ก็ได้ แบบเดิมก็ได้ ใครไม่ชอบแบบใหม่ก็ปรับเป็นแบบเดิมแล้ว ที่เราเห็นนะฟังก์ชันใหม่คือการบันทึก เราก็จะเปิดไว้เวลาเราเล่นมันจะบันทึกวิดีโอให้เรา เดี๋ยวหลังจากเราเล่นตานี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเรารอแม่สุดน่ารักของเราเข้ามาก่อน ตอนนี้เราก็เอ้ย เอาน้องเราเชิญมา เอาซี่วีซี่ไหม แล้ววันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้ววันนี้ทุกคนเราจะมาเล่นลิงนะทุกคน แต่ว่าเป็นตัวสัตว์เลี้ยงนี้ โอเค เราไปกันดีกว่าไปเลย สวัสดี อุ้ย เนี่ยเราชอบแว่นของแม่เราอ่ะ มันน่ารัก ดูซูมดูดีๆ มันจะเป็นแบบ มันไม่ใช่แว่นนะทุกคน มันคือชอล์กที่เขียนเป็นรูปแว่น มันไม่ได้แว่น มันไม่ใช่แว่น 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 เราจะซื้อระเบิดเกมเลขระเบิดอันนึง เอ้ย ซื้อปืนก่อนดีกว่าทุกคน ด่านแรกแนะนำให้ซื้อปืนก่อน ด่านที่สองนู่น เออ ด่านนี้เหมาะกับเล่นระเบิดแฮะ ใช้ระเบิดก็ได้วะ ไม่กิน ไม่กิน เราใช้ระเบิดนะทุกคน กดไม่รู้ป่ะ เนี่ยเรามาดักบันไดตรงนี้นะ แล้วเราก็ เฮ้ย มันตายได้ไง
Double kill.
อยู่ข้างล่างเหรอ เอออาจจะอยู่ข้างล่างนะ ก่อนอื่นพันยาก่อน อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราปิดหูฟังเข้าไปก่อนนะ เพราะว่าเขาอาจจะพูดแบบ พูดเสียงดังหรือไม่ก็ เอานอกวงเสย มา ปืนที่เราซื้อได้คือ 300เราก็ซื้อระเบิดหนึ่งลูก นี่ก็ซื้อเห็ด นี่คือการแบ่งเงิน ขอเปิดหน่อยดีเปิดหน่อยดี ขอเปิดหน่อยดี ขอเปิดหน่อย ดูดูดูแม่ยุหนึ่งหนึ่งนะเห็นว่าทุกคนมันไม่ใช่เว้น หรือว่ามันอาจจะเป็นเว้นแต่มันมองว่าโอ้ก็เป็นไปได้ เราก็จะดักอยู่บ้านนั้น ต่อกันทุกคน หรือตายอ่ะ อ่านไม่ทันอ่ะเมื่อกี้มันไม่เจอคนไงเราเลยวิ่งบุกไปเลย เราไปต่อนะทุกคน พอเราเข้ามาในห้องอ่ะมันก็เลยมีเสียงคลิป เอ้าแม่ตายเอ้าแม่ยังไม่ตาย กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่เรา จังหวะนี้นะครับมีอ้อมเอฟเอสยังยิงหัวไม่โดนเลยครับเขายืนนิ่งขนาดนี้คุณยังยิงหัวอ่ะยิงหัวเข้าไปแล้วครับ148อะ แล้วก็ซ้ำศพโอ้ยิงหัวครับเอ้ยตบมือตบมือ ต่อไปครับต่อไปครับต่อไป ทางฝั่งของวาโซวา วาโซ54328เจอคนนะครับ โดนยิงไปเลือดลดเหลือ 60% 60% นะครับจังหวะนี้นะครับบุกคุณบุกเข้ามาแล้วเลือดเหลือ2นะครับ คุณพัญญากรก็ได้ครับคุณพัญญากร มีอ้อม FF เก็บไปครับทางด้านของมีอ้อม FF จังหวะนี้นะครับ คุณมีอ้อม FF ไม่ผม คุณทางด้านของ YTFC MJTV วอร์มไปก่อนครับ เอ้ย ทางด้านของ CR7 แป๊บนึงนะ CR7 Poly มายิงทางด้านของ YTFC MJTV ผมตามคุณมีอ้อม FF มาเอ้ยเมย์อย่าอ้อมไปเดี๋ยวเมย์ใต้วง จังหวะนี้นะครับ คุณ YTFC MJTV เจอคนนะครับ เราก็จะอ้อมเข้าไปนะครับ ตอนนี้ทางด้านของเบอร์1ได้บุกเข้าไปนะครับ เบอร์1ใครวะ CR7 Poly อะไรสักอย่าง ทางด้านของ YTFC MJTV เจอ2รูมนะครับ ตายไปแล้วครับ ภาษาลาวกลับไปนะครับ ทางด้านของมีออมเอฟเอฟโดนยิงเลยนะครับ ยิงโดนกำแพงไปสองครับ ตอนนี้นะครับเขายืนนิ่งกันอยู่ คุณมีออมเอฟเอฟยิงหัวไปหนึ่งครับ ไม่ตายครับ คุณพัญญาคุณมีออมเอฟเอฟพัญญาอยู่ และทางด้านของว่าวโซ่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เขาเจอคนแล้วอ่ะเก็บไปหนึ่งครับว่าวโซ่ มีออมเอฟเอฟมีออมเอฟเอฟคุณวิ่ง คุณวิ่ง คุณวิ่ง มีออมเอฟเอฟคุณวิ่งถือปืนอ่ะคุณทำไมคุณวิ่งช้าไม่เข้าเร็วเดี๋ยวไม่ตายวง ทางด้านของว่า ทางด้านของ CR7 ทำศพให้คุณวาโซ่นะคะ CR7 ล้มไปที่เรียบร้อยครับ ทางด้านของคุณมีออมมีเอฟคุณยังยิงหัวไม่โดนเลยครับ ยิงโดนแล้วครับเขาทางด้านของมีเอฟเอฟทางด้านของมีออมเอฟเอฟได้เก็บ kill ไปนะครับ ทางด้านของมีออมเอฟเอฟล้มไปครับ และทางด้านของวาโซอะไรสักอย่างนึงนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ หรือว่าเขาเห็นแล้วแต่เขาหรือว่าเราเห็นแล้วเขายังไม่เห็นก็เป็นไปได้ ตอนนี้นะครับวาโซ่ต้อง ดงมาแล้วครับ เพราะว่าทางด้านของวงไล่ที่มานะครับ ทำไมคุณไม่หลบ ลิ้นพันล่าสุด คุณมีอ้อมแม่เบ๊นะครับบอกส่งคำว่าช่วยด้วยขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับเขาเจอคนแล้วครับ แต่เขาไม่ยิงเอาโอ้ทางด้านของ ว่าวโซ่เก็บไปนะครับ
ดีเราไม่ตายอ่ะเราไม่ตาย
น้องอัดคลิปนะแม่ได้ยินหมดเลยนะ
แต่
จะไม่ดีว่าอะไร ทางด้านของYDFCMJTV เล่นปืนCAC 8480นะครับ ทางด้านของ เขาชื่ออะไรวะ CR7 เล่นซองยาวนะครับ ทางด้านของ ไอ้บอลโซ่เล่นของ M500 นะครับมีอ้อม FF เล่นปืนเดิมครับ คลิกเข้าอะไร เอ๊ะ ใช่ ไม่ใช่ เออ ใช่แล้วนะคลิกเข้ากับ ลืมปืนอะปืนที่เสียงมันดังๆอะ เออจะจำได้ละ ระเบิด
First blood.
ระเบิดกลับลังใครมีระเบิดมั้ง ทางด้านของCR7 Poly โดนเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับ YTFCMJ เริ่มบุกแล้วครับ หัวแตกครับ ผู้คุณทุบกันน่ะ ทางด้านของ YTFC ล้มเป็นเรียบร้อยครับ เขาชุบกันมาขึ้นแล้วครับ กำลังชุบกันครับ อ๋อยังไม่ชุบครับ อ๋อยิงกันหน่อยครับมีเอาไม่เป็นคุณยิงให้ผมหน่อยครับ ทางด้านของ ว่าวโซ่ยังไม่รู้อีโหนอีเหน่นะครับ ระเบิดระเบิด ทางด้านของมีเอาไม่ได้ลงไปแล้วครับ
ได้
วอลโซ่ครับคุณชุบผมก่อน
ช่วยด้วย
ทางด้านของวอลโซ่สงสัยจะชุบไม่ได้ครับ ผมยืน
Double kill.
ผมตายอีกแล้วอะผมยังไม่ได้ทำเลย ทางด้านของวอลโซ่นะครับ จะวิ่งผ่าวงไปก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเลือดของเขาก็เต็มนะครับ
ไปวางไอ้วอลดักมันนี่เอา
Triple kill.
ไอ้วอลเซอร์
ทางด้านของทีมของYTFC มันเจทีวีตายไปนะครับ ต่อไป ทางด้านของเดี๋ยวอ่านชื่อก่อนยังไม่ได้
เรา ขาก็
ทางด้านของอนนาจรออะไรสักอย่างนึงครับเนี่ยได้คะแนนไปครับ3-1นะครับ ทางด้านของ วาวโซได้ UMP ไปเอ้ย M500 ไปนะครับ เอ้ยไม่ใช่M5 M M 50อะไรสักอย่าง ทางด้านของCR7 นะครับ เล่นทางด้านของลูกสองยาวและลูกสองสั้นทางด้านของ kungmeeaom เอฟเล่น UMP ไปนะครับ ทางด้านของว่าวโซ่ดูท่าทางแล้วน่าจะ AFK นะครับ เขาคงคิดว่ามันคงจะไม่ชนะแล้วเขาก็เลยออกกัน เขาไม่น่าออกกันนะ ไม่อย่ายิ่งอย่าที่ประจุด จังหวะนี้นะครับทางด้านของว่าวโซ่จะตายแล้วนะครับ
โอ้ยตกใจจริงไม่พูดเลยนะ ใครยิงฉันมาจากไหนวะเนี่ยอ๋อข้างหลังเอ้ยช่วย
พันย่าพันย่าพันย่า
First blood.
โทษช่วยไม่ได้
ดีนะเกือบว่าวติดประตูด้วย
<laughs> ตรงนี้ยังเปิดไว้ ทางด้านของมีออมเอฟได้ล้อมเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับ ทางด้านของ YTFC NJTV
เหลืองเหลือง
อยู่ข้างบนบ้านนะครับ ได้ดูเหมือนว่าในฟันจะไม่มีคนนะครับ ทางด้านของ YTFC NJTV เหมือนจะเจอคนนะครับ แต่ไม่เจอเจอแล้วเจอแล้ว มันอยู่ตรงนั้นครับ
หญิงยากระบาดใจ เธอระเบิดมันจะไปถึงได้ยังไงอะ
ถึง มันมีกิ่งข้อง ทางด้านของ YTFC ล้อมเป็นที่เรียบร้อย ทางด้านของบอลโซ่ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยครับโดนซ้ำศพไอ้
Double kill.
อาณาจอเก็บเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ CR7 ได้ตายเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้นะครับเสมอกำลังทีมฝ่ายนู้นกำลังจะตีตื้นขึ้นมานะครับ ผมว่าจะเล่นเป็นทางด้านของ AW นะครับ ผมไม่รีวิวปืนละ มันช้า รีวิวก็ได้ CA84 F CA80 ทางด้านของ kungmeeaom เบสเหมือนจะเล่นเป็น อะไรวะ ทอมสันนะครับ ทางด้านของ CR7 เล่นเป็น CA C A C 80นะครับ แล้วก็ ซองยาวนะครับ โอ้โห เราไปกันดีกว่าดูท่าแล้วทีมเราไม่น่ารอด
อยู่ข้างบนนะ
เราแคมป์กันดีกว่า เอาจะแคมป์ตรงนี้ก็ไม่ได้มีคนแล้ว เราจะโยนระเบิดหยอดไปดีว่าทุกคน เพราะว่าตัวนี้ วงมันบีบ ต้องโยนแล้วแหละ โดนเจ็บ เขาจะชุบกันไหม อุ้ย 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 อุ้ยระเบิด เราจะมาอยู่ในวงดีกว่าทุกคน เดี๋ยวยังไงเขาต้องล่องลงมา
Double kill.
อุ้ยแม่เราเก็บสอง อ่ะ อ่ะ ปุ้ม
Double kill.
แอคหน่อยละกัน ก็ทางด้านของ YTFC MG ได้ชนะไปที่เรียบร้อยครับเลี้ยวเมเบฟเก็บไป2 YTFC MG TV เก็บไป2ไอ้จอ
ดูสกอร์แล้วแม่เคยจมูกแดง
ถ้าหนูไม่ตายนี่หนูชนะเนี่ย แม่ของทางด้านของ kungmeeaom เมเบฟ ลิ้นพันละล่าสุด อ้าวทำไมไม่ได้ดาวต่อเนี่ย
ตัวเองเป็นไอ้นั่นเลย
ฮะ
ตัวเองเป็นด้านเลย
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไปลืมรีวิว
เลยไม่ต้องตัดต่อ
ที่เราอัด ลืมที่เราอัดไว้ทุกคน
น้องไม่กี่เดือนนี้โบกินมันเรียน
เงียบนิ่ง
อ๋อโต้
อ้าวทำไมแม่ เนี่ยน้องข้อก่อนนะ เรามาดูที่เราอัดไว้ดีกว่าอ้าว อีหยังวะ อ๋อหรือว่ามันต้องอัดในแมปใหญ่ไม่อัดแล้วเว้ยบ๊ายบาย สวัสดีจ้า